สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ วันรับปริญญาของแมงกะพรุนชาแนลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทุกคน นะครับ เดินทางมาถึงแล้วคนเยอะนะ แล้วก็เอ็มเขาไปจอดรถไว้ที่วัดนะครับผม นะฮะก็มีวันนี้มีช่อดอกไม้ด้วยนะ ครับผม ฮะ
แมงกะบี้เลือก
ใช่ครับ
สีม่วง
สีม่วงครับสีม่วง
ตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนี่ยมีสีชมพูสีม่วง
ไปครับผม ไปครับ FC
เรียนอะไรนี้ มากันเยอะ
แมงกะพรุนอยู่ไหนครับ แมงกะพรุนอยู่ไหนครับ เอ็มเดอร์แมงกะพรุนอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ FC ว่าแมงกะพรุนอยู่ไหนนะฮะ โหคนเยอะมาก FC นะคนเยอะมากนะฮะ แมงกะพรุนอยู่ไหนนะครับ เจ้าจงออก มารับผมเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้โห นะครับเยอะจริงๆ อยู่ไหนอยู่ไหน นะครับ ครับแล้ววันนี้จะได้เจอกันหรือเปล่า
ประกาศ ผู้ที่ต้องเข้ารับ
นะครับ
พระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคแรกและภาคหลังนะครับท่านใดที่
FC ครับ
ยังไม่ตรวจ ATK ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
ตอนนี้ผมหาแมงกะพรุนนะครับ ยังไม่เจอนะฮะ
ในเวลานี้ขอให้ไปเข้ารับการตรวจ
อยู่ไหนไม่รู้ นะครับ คนมันเยอะ นะครับ
ด้วยนะครับ โดยเตรียมไปเพียงบัตรที่ผ่านการฝึกซ้อมใหญ่ ใบเดียวนะครับ แสดงต่อเจ้าหน้าที่
อ๋อไม่ถ่ายรูปนะ
ในการตรวจ ATK กับทางมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ที่ต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคแรกและภาคหลัง ท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจ ATK ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ
โอ้
ขอให้ไปเข้ารับการตรวจ ATK ด้วยนะครับ
อยู่ไหนล่ะครับแมงกะพรุนนะแล้วผมจะหาคุณเจอไหมเนาะวันนี้
เตรียมไปเพียงบัตรที่ผ่านการฝึกซ้อมใหญ่
นะครับ
ใบเดียวแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ในการตรวจ ATK กับทางมหาวิทยาลัยนะครับ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา
เดินมาก็ยังไม่เจอนะครับแมงกะพรุนอยู่ไหนนะครับ
5 ธันวาคม 2550 เป็นอาคารสูง 4 ชั้น อยู่โซนทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยนะครับห่างจากประตูทางเข้าหลักด้านหน้าประมาณ 400 เมตรครับ ผู้ที่ต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคแรกและภาคหลังท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจ ATK นะครับ ขอให้ไปรับการตรวจที่อาคารเฉลิมพระเกียรติด้วย โดยเตรียมไปเพียงบัตรที่ผ่านการฝึกซ้อมใหญ่ ใบเดียวนะครับแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในการตรวจ ATK กับทางมหาวิทยาลัยนะครับ
อยู่ไหนไม่รู้ FC ยังหาไม่เจอนะครับ
และสำหรับการเข้าแถว ใน ช่วงบ่ายวันนี้นะครับทั้งภาคแรกและภาคหลังนะครับ
ฮะ
สำหรับการเข้าแถวของผู้ที่เข้ารับ
อยู่ไหนอ่ะ โอ้โห FC มันจะเจอกันไหมล่ะอย่างเงี้ย
ในช่วงบ่าย
นะครับแต่ตรงนี้ก็สวยนะ
แรกและภาคหลังนะครับ
ครับมุมนี้สวยอยู่
ภาคแรกมหาวิทยาลัยจะให้เข้าแถวในเวลา 14 นาฬิกาตรงนะครับ
โอ้ของกินของขายเพียบเลย FC
มหาวิทยาลัยจะให้เข้าแถวในเวลา
นะครับ
15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สำหรับเวลาการเข้าแถว
อ้าวนะครับ หลวงพ่อก็มารับนะ
พระราชทานปริญญาบัตร ทั้งภาคแรกและภาคหลังวันนี้นะครับ ภาคแรก มหาวิทยาลัยจะให้เข้าแถวในเวลา 14 นาฬิกาตรง
โอ้โหอยู่ไหนแล้วทีนี้
ภาคหลัง
นะครับไม่เจอกันสักทีนะฮะ
มหาวิทยาลัยจะให้เข้าแถวในเวลา
เราจะได้เจอแมงกะพรุนไหมครับ FC
15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
นะครับคนเยอะมาก
ในช่วงนี้
นะฮะ
ผู้ที่จะต้องเข้ารับ
สุดยอดอ่ะ
พระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคแรกและภาคหลังท่านใดที่ยังไม่ได้ตรวจ ATK ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ซุ้มสวยอยู่นะครับซุ้มสวยอยู่
ขอให้ไปเข้ารับการตรวจ
นะครับ
ATK ในเวลานี้ด้วยนะครับเตรียมไปเพียงบัตรที่ผ่านการฝึกซ้อมใหญ่ใบเดียวแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในการตรวจ ATK ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ ท่านใด ที่ยังไม่ได้ตรวจ ATK ที่อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ
FC ครับ
ในเวลานี้
ก็ จนขณะนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ยังไม่เจอแมงกะพรุน
ขอให้ไปเข้ารับการตรวจ
Channel นะฮะ
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติด้วยนะครับ
นะครับถ้าแมงกะพรุนดูไลฟ์สดผมอยู่นะคุณมาหาผมด้วยนะฮะ
เตรียมบัตรที่ผ่านการฝึกซ้อมใหญ่
มันใหญ่เหลือเกินนะฮะหาไม่เจอ
ไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่
นะครับ
ในการตรวจ ATK
อ่ะเอ็มเดอร์กวักมือทำไมครับ
กับทางมหาวิทยาลัยนะครับตรวจได้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
กวักมือทำไม
อาคารเฉลิมพระเกียรติเป็นอาคารสูง10 ชั้น อยู่โซนทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยนะครับ ห่างจากประตูทางเข้าหลังด้านหน้าประมาณ 400 เมตรครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหเนาะนะก็ให้ผมเดินไปเถอะ อันนี้รับปริญญาเหรอครับผมเห็นแมงกะพรุนใส่นึกว่าเป็นชุดทหารเรือนะครับ เออ ชุดขาวผมก็เคยใส่นะทหารเรือนะผมใส่หล่อนะครับจะบอกให้ นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้หุ่นเป็นหมีนะฮะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีมือไหว้เลยผม <laughs> ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แสดงความยินดีด้วยทุกคนนะครับ
ชุดเต็มยศเลยนะคะ
โคตรหล่อนะครับ
ไหนไหนยืนต้องยืน
อือหือ
ชุดอะถอดไว้แล้ว
เออเราถอดไปแล้วเหรออ๋ออันนี้ไม่ใช่เต็มยศใช่ไหม
ถอดไว้ก่อนร้อน ใช่ใช่
โอ
FC ค้รับแมงกะพรุนเต็มยศครับ
เพิ่งถอดตะกี้นี่เอง
<laughs>
อ้าวอยากดูชุดเต็มยศไหม
ไหน
นั่นไงต้องใส่ให้เต็มยศนะ
นี่ไงชุดเต็มยศ
ใส่เต็มยศสิ
กินข้าวไง
ใช่
นะครับ
มีใครมาหรือยังเนี่ย
จากทีก็ยังไม่เห็นมาเลย
อ๋อติดต่อไม่ได้โทรตามนะฮะ
ว่า
แล้วพี่
ก็
FC ครับ
หมอหนุ่มล่ะ
หมอหนุ่ม
หมอหนุ่มมาไหม
ก็เห็นเงียบอ่ะ
มาอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้อยู่
เขา อยู่กรุงเทพหรือเปล่าหมอหนุ่มอ่ะ
หมอหนุ่มเห็นตอนนั้นมาอยู่พัทยา
พัทยาค่ะ
เอ้าเหรอ
ขับรถมา
ให้หมอหนุ่มขับรถมาแต่
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมาทันไหม
ใช่ถ้าไม่ทันก็ตอนออกตอน
เราต้องให้เพื่อนเขาเป็นคนให้สิเนาะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผม นะฮะ
เมื่อกี้ไทยพิเซลก็โทรมา
ว่าไง
บอกว่าแมงกะบี้มาหา
ใช่มาหานะครับมาหา
ใช่ ไทยพิเซลบอกโทรมา
ดูสิ แอดเอ็มต้องกางขาขนาดนี้เลย
นะครับ
อ่ะคุ
<laughs>
ระวัง
ณจะให้ไหมเดี๋ยวจะจับให้มา
ระวังตัว
เดี๋ยวใจเย็นนะครับ ตอนนี้ให้เห็นแบบ
ก็กินกำลังกินข้าวกันนะกิน
เขาใ
ใส่ชุด
ข้าว
ส่ชุดเต็มยศก่อนนะครับ
เต็มๆใช่ไหม
นี่เออ นะครับยังรออ่ะ นะฮะ
เพื่อนก็หันมาที่เพื่อน
<laughs>
นี่เพื่อนรุ่นเดียวกัน
อันนี้เพื่อนรุ่นเดียวกันเหรอ
ครับรุ่นเดียวกันนะครับผม
โอ้
ห้อง
นะฮะ
แต่ละคนเนี่ย
เดียวกัน
บ่งบอกเลยนะคะ
ฮะบ่งบอกถึงอะไรครับวัยรุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่
วัยรุ่น
อายุ
คุณวุฒิ
ฮะ
คุณวุฒิและวัยวุฒิใช่
คุณวุฒิวัยวุฒิ
ฮะ <laughs>
ใช่ไหมเป็นผู้มีคุณวุฒิและวัยวุฒิ
ใช่
ใช่ไหม
อืม
นี่ครับแมงกะพรุนก็ยินดีด้วยนะครับโหวันนี้แน่นอนยิ้มออกนะยิ้มออก
ค่ะ
นะฮะ
รอมา3 ปีแล้วครับ
กี่ปีนะ
3 ปี
โหนะ
จริงๆจบมาแล้ว3 ปีไงเพิ่งมาได้รับ
อ๋อเพิ่งได้รับเนาะ
อ๋อ
ใช่
เอาจบมาแล้ว3 ปีทำไมเพิ่งรับ
อืม
เพราะว่า
ล่ะคะ
นี่ก็ยังลุ้นอยู่ในลุ้น ATK
อ๋อ
<laughs>
เพราะมันช้าไปตรวจกว่าเจอโควิด
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าต้องไปตรวจต้องไปเย่ด้วยดี
อ๋อ
ครับผม
อ่ะแม่ใหญ่เหมอมาเลยแม่ใหญ่เหมอ
มา
นี่แม่ใหญ่เหมอแม่อะไรเขาเรียกแม่กุก
FC ครับ เดี๋ยวผม
แม่โซนแม่โซน
ทำอีกหนึ่งคลิปนะครับผมคลิปนี้ก็จบก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่โซนเลยแม่โซน